ไปส่งอาหารที่ คอนโดแมกโนเลียนะครับ ที่ตรงติดกับไอคอนสยามนะ พอไปถึงก็เราจะวางอาหารไว้นะครับ รปภ.ก็บอกให้เขียน เบอร์ห้องด้วยนะครับ เราก็เขียนเบอร์ห้องไปแล้วนะครับติดข้างถุงไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยเราบอกรปภ.ไปว่าเขียนมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาบอกให้ใช้กระดาษของเขานะครับ ใช้กระดาษของเขาเขียนนะครับ ก็เลยบอกไปว่าผมเขียนมาแล้วทำไมต้องใช้กระดาษของเขาได้ล่ะมันก็เหมือนกัน แต่เขาก็บอกไม่ได้ครับต้องใช้กระดาษของเขา ผมก็เลยไม่เขียนครับ ต้องใช้กระดาษของเขาครับเขียนของ เราก็เขียนไปแล้วครับจะต้องใช้กระดาษของเขาทำไมอีก เขาก็ท่าทางไม่พอใจครับ เราก็เลยบอกว่าใช้กระดาษของเขาเขียนทำไมอีก เราเขียนมาแล้ว ผมไม่เขียนใหม่ครับ เราได้เขียนมาเรียบร้อยแล้ว ทำไมต้องเขียนใหม่ด้วยครับทำไมต้องใช้กระดาษของเขาด้วยครับ ก็เลยบอกว่าไม่เขียนนะผมเขียนมาแล้ว ทำไมต้องเขียนใหม่ด้วย เขียนแค่นี้ครับ ผมกับลูกค้าจบกันแค่ตรงนี้ครับเขียนเบอร์ห้องให้เรียบร้อยแล้วทำไมต้อง ใช้กระดาษของคุณด้วย เป็นรปภ.ที่ ติดกับไอคอนสยามนะ คอนโดแมกโนเลียครับผม เพื่อนๆหลายคนคงเจอกันเหมือนกันนะครับเคสนี้ครับ พอไปถึงก็ต้องให้เขียน ใส่กระดาษของเขา ทั้งๆที่เราเขียนเบอร์ห้องเขียนอะไรไปเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็บอกว่าถ้าคุณจะเขียนคุณต้องเขียนของคุณเองครับ ผมก็เขียนไปเรียบร้อยแล้วเบอร์ห้องครับ หน้าที่ของผมคือเขียนเบอร์ห้องให้ลูกค้าจะเขียนใส่กระดาษอะไรก็ได้ครับ ผมเขียนติดข้างถุงหรือข้างกล่องไปเรียบร้อยแล้วทำไมต้องใช้กระดาษของคุณอีกด้วยครับผม เพื่อนๆที่ไปส่งก็อย่าไปยอมครับผม เราเขียนอะไรไปเรียบร้อยแล้วทำไมต้องให้เขียนใหม่ด้วยครับทำไมต้องใช้กระดาษของเขาด้วยครับผม เราทำถูกต้องแล้วครับผม อันนี้เป็นคอนโดแมกโนเลียครับติดกับไอคอนสยามนะครับ ถ้ารปภให้เขียนใหม่ไม่ต้องเขียนครับ เราเขียนไปเรียบร้อยแล้วครับผม ยืนยันเสียงแข็งเลยครับเขียนไปแล้วเบอร์ห้องเขียนเรียบร้อยแล้ว